ครับ สวัสดีครับผม นี่คือบรรยากาศสถานีกลางบางซื่อนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ดูกัน สถานีกลางบางซื่อนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็เวลา ประมาณ 6:30 นนะครับนี่ ช่วงนี้จะมืดเร็วหน่อย ต้องบอกว่าเปิดไฟสว่างมากเลยนะครับ สถานีกลางบางซื่อ วันนี้ลองมาเก็บ ภาพนะครับ ตอนกลางคืนนะครับมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน อาจจะไม่เห็นทิวทัศน์อะไรนักหนานะครับก็เห็นแต่ ตัวอาคารตัวตึกนะครับของสถานีกลางบางซื่อ เปิดหลอดไฟนะครับเต็มไปหมดนะครับ สถานีกลางบางซื่อนะครับ แสงไฟสว่างมากนะครับ มองไม่เห็นตัวหนังสือเลย วันนี้ฝนก็ตกนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ ช่วงเย็น เย็นวันเสาร์ สถานีกลางบางซื่อนะครับฝั่งของชุมทางบางซื่อนะครับไม่ได้ไปถ่ายด้านหน้า วันนี้ก็มา ผ่านมานะครับก็มา แวะเข้ามาเก็บบรรยากาศตอนค่ำคืนให้ดูกัน ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับสถานีกลางบางซื่อ ยามค่ำคืนนะครับ เสียงที่ได้ยินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็คือเสียงเดินนะครับเหยียบพื้นปูนนะครับที่เขาเอามาวาง เป็นแท่งๆไว้นะครับ อยู่ฝั่งชุมทางบางซื่อนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็คือชุมทางบางซื่อนะครับ เวลาตอนนี้ก็6 โมง เกือบจะทุ่มหนึ่งนะครับ คนก็ไม่ค่อยมีแล้ว ฝนก็ตกด้วยนะครับ นี่คือชุมทางบางซื่อนะครับ สถานีรถไฟ ทางไกลนะครับ อยู่ด้านหลังของสถานีกลาง บางซื่อนะครับสถานีรถไฟ ที่ใหญ่ ที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่อยู่ข้างๆกันเลย วันนี้มารีวิวนะครับ พาเดินเที่ยวนะครับตอนค่ำคืนกันนะครับ กับชุมทางบางซื่อนะครับแล้วก็สถานีกลางบางซื่อ ยามกลางคืนนะครับ เดี๋ยวก็จะไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับกลับ ไปตรงโน้นนะครับหลักสองเดอะมอลล์บางแค นี่ครับ สถานีบางซื่อนะครับสถานีใต้ดิน สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ บางซื่อ ผมก็จะขึ้นรถไฟฟ้านะครับไปที่ สี่แยกท่าพระนะครับแล้วก็จะต่อไปที่หลักสอง เดอะมอลล์บางแค นี่คือบรรยากาศบนรถไฟฟ้านะครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาถึง สถานีท่าพระแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ สถานีท่าพระ รถไฟฟ้านี่ต้องบอกว่าคันใหญ่มากนะครับกว้างจริงๆนะครับนี่ เข้ามาข้างในแล้วต้อง บอกว่ากว้างมากนะครับรถไฟฟ้า ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีท่าพระนะครับ ตรงสี่แยก เก็บบรรยากาศนะครับ ยามค่ำคืนให้ได้ดูกันนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับไปทางบางแค บรรยากาศกรุงเทพตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนชั้น3นะครับยังไม่ได้ลงไป นี่ครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งไปวงเวียนใหญ่ นี่ครับทางนี้ก็จะเข้าวงเวียนใหญ่ ถ่ายวิดีโอกลางคืนนะครับก็อาจจะ ไม่ค่อยเห็นอะไรชัดนะครับ เห็นแต่แสงไฟ ส่องทางนะครับ ตอนนี้ก็จะลงไปชั้น2นะครับ จะไปต่อรถจากสี่แยกท่าพระไปบางแคนะครับ รถไฟฟ้า สถานีสี่แยกท่าพระนะครับต้องบอกว่าเป็นสถานีที่ใหญ่นะครับ มี3ชั้นนะครับ ตอนนี้ก็คือชั้น2มาต่อไปหลัก2นะครับ นี่ครับบรรยากาศสี่แยกท่าพระนะครับตรงไปทางโน้นนะครับก็จะไปทางเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ถนนรัชดา ส่วนฝั่งซ้ายก็จะไปวงเวียนใหญ่ นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นอุโมงค์ ลอดแยกนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะ รถวิ่งมาจากฝั่งบางแค นี่ครับมาภาพนิ่งนะครับ ถ่ายให้ดูกันนะครับสี่แยกท่าพระ ตอนนี้อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับนี่ภาพนี้ เป็น สามแยกนะครับหน้าเดอะมอลล์บางแค ผมก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่ สถานีหลักสองนะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศนะครับนี่ครับสกายวอล์ก ทางเดินนะครับหน้าเดอะมอลล์บางแคนะครับ วันนี้ฝนตกพรำๆนะครับบรรยากาศค่ำคืน สีสันกรุงเทพยามกลางคืนนะครับ สถานีรถไฟฟ้าหลักสองนะครับหน้าห้างเดอะมอลล์บางแค ก็พาเที่ยวนะครับวันนี้รีวิว ให้ดูกันนะครับ กรุงเทพยามกลางคืนนะครับ หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจนะครับ นี่ครับหน้าเดอะมอลล์บางแคนะครับนี่ ต้องบอกว่าสีสันสดใสจริงๆนะครับไฟสว่าง หน้าห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับวันนี้ พา มาดูกันนะครับตั้งแต่นู้นนะครับสถานีกลางบางซื่อนะครับ มาจนถึงนี่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Bao Rin วันนี้ก็ พาเที่ยวกลางคืนนะครับ แต่หน้าเดอะมอลล์บางแคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลำลาไปก่อนนะครับถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ